มื้อนี้แดดหลาย แดดแดดแดด ยายก็เร็วลงมาเสียหญ้าอันบอกพ่อบอกแทนมาตัดหญ้าให้อยู่แล้วว่างบ่ เสียหญ้าเล็กๆน้อยๆน้ำมันนี่แหละ เออ เขามาตัดมันก็เปลี่ยนแม่ที่ ยายสิอันเฮ็ดหม่องเปลี่ยนน้ำต้นไม้ต้นไรนี่ไว้เป็นทิวไว้ หม่องตัดหญ้าก็มีคนงาน ถ่ายจากหน้าที่ก่อน ส่งให้พ่อตู้เบิ่งก่อน ตาริชาร์ด ริชาร์ดเอ้ย บ้านเธอ ฮ้อนหลายยายอาบน้ำแล้ว คนงาน นาทีหนึ่ง